ดาวดีนะครับพาบอสตั้มมาซื้ออีกห้องหนึ่งเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอนโฉนดเสร็จแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย แฟลตเคหะร่มเกล้าตึก4นะครับหมายเลข4ด้านบนนั่นนะครับ ตึกนะครับ ด้านหน้าก็สามารถจอดรถได้นะครับ รถยนต์ก็จอดด้านหน้านี้นะครับ อันนี้ให้ดูตึก4นะครับ ห้องที่ปล่อยเช่าหรือว่าขายนะครับอยู่ชั้น4เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ฝั่งนี้ตึก5นะครับฝั่งนี้ตึก4นะครับ สามารถจอดรถด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ รถยนต์นะครับ ส่วนรถจักรยานยนต์ก็สามารถจอด นี่นะครับ ด้านล่างได้นะครับเนี่ย ใต้ตึกเลยนะมีจักรยาน รถยนต์จักรยานยนต์นะครับ สามารถจอดได้ มีเครื่องซักผ้าใต้ตึกด้วยนะครับ สะดวกสบายนะครับ เดินขึ้นตึกนะครับ ชั้น2แล้วนะครับ ชั้น3แล้วครับ ชั้น4แล้วนะครับ เลี้ยวด้านขวามือนะครับ ก็มาเจอห้องนี้นะครับ 324/143 ห้องเยี่ยมการขายครับ เดินไปนิดนึงก็เป็นบันไดขึ้นลงสะดวกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ภายในห้องนะครับ ปูกระเบื้องใหม่ทั้งห้องเลยนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ เข้ามาเจอห้องน้ำด้านขวามือครับ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทาสีผนังนะครับ โคมไฟเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ สายชำ ฝักบัวนะครับ ชุดใหม่ทั้งเซ็ตเลยครับ สายชำระนะครับ ห้องโถงก็มีโคมไฟนะครับ ส่องสว่าง ภายในห้องก็จะมีเตียงขนาด6 ฟุตนะครับ พร้อมที่นอน นะครับ หนานุ่มนะครับนอนยางพารานะครับ ตู้เสื้อผ้า1ตัวนะครับ โต๊ะแป้งนะครับ แอร์นะครับ1ตัวนะครับ ส่วนหน้าต่างก็ จะมี เหล็กดัดนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดนะครับ มีผ้าม่านให้นะครับ กรองแสงนะครับ กันแสงกันแอลด้วยนะครับ ด้านบนนะครับโคมไฟ2โคมนะครับส่องสว่างทั่วห้องแน่นอนนะครับ รีโนเวทใหม่ทาสีใหม่ทั้งห้องเลยนะครับ สวิตช์ปลั๊กทำการเปลี่ยนใหม่ ยกเซตเลยครับ ระเบียงด้านหลัง ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ ไฟโคมไฟติดนะครับ มีราวตากผ้าให้ด้วยนะครับ มีตะแกรงกันนกนะครับ มีตะแกรงกันตกนะครับ มีตะข่ายกันนกให้เรียบร้อย มีเคาน์เตอร์ ล้างจานนะครับทำอาหารได้นะครับ เป็นคอย ร้อนของแอร์นะครับ สนใจเช่าห้องนะครับ หรือว่าซื้อห้องก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0982852689 0982852689 นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ก็รอให้บริการอยู่นะครับ สนใจซื้อก็ขายนะครับ สนใจเช่าก็ปล่อยเช่านะครับ แถมเฟอร์นิเจอร์เข้าไปด้วยเลยนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในห้องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย